สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เรากลับมาทำเรซิ่นเป็นเรซิ่นไม่ธรรมดาเพราะวันนี้เราจะมาทำเรซิ่นขี้ คือเขาฮิตกันมากวุ้นขี้อะไรอย่างงี้นึกออกไหมวันนี้เราไม่ธรรมดาค่ะเราจะมาทำเรซิ่นขี้คลิปถัดไปเราก็จะมาทำสกุชชี่ขี้อะไรอย่างงี้ไหนนะเป็นอย่างนี้นะ ขี้เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำกันเลยวันนี้เราจะใช้ตาชั่งนะเราจะไม่ต้องใช้สลิงแล้วเพราะว่า เหมือนจะปริมาณเยอะนะคะแล้วเราก็จะใช้สีอะคริลิกสีเหลืองกับสีน้ำตาลมาลงมือทำกันเลยค่ะ
E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
นี่นะวันนี้เราได้สติกเกอร์แบบนี้เป็นลายวินเทจน่ารักมาก <laughs> พี่ภาก็จะชอบแบบไหนก็จะใส่แบบนั้นไปนะจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกสรรมากมายเลยนะคะมีสติกเกอร์หนึ่งแผ่นมีวิธีทำให้ด้วยนะคะวิธีทำง่ายๆเลยค่ะไม่ fix เนาะก็จะเป็นห้าต่อห้า สิบต่อสิบหมายถึงปริมาณเท่ากันต่อเท่ากันนะสามต่อสามอะไรเงี้ยได้หมดเลยสลิง เอ บี นะคะต้องมีเล็กใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนเนาะแล้วก็น้ำยา A น้ำยา B พระเอกของเราค่ะแล้วก็ไม้ไอติมห้าอันบล็อกหนึ่งอันนะคะเอาไว้ทำพวงกุญแจ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทั้งพวงกุญแจห้าอันแล้วก็ที่ห้อยโทรศัพท์ห้าอันมีกากเพชรด้วยอู้ให้เยอะมากเลยนะคะในเซ็ตเนาะมีไม้จิ้มฟันห้าอันมีแก้วให้ห้าแก้วนะคะเพื่อเพียงพอต่อทรัพยากรธรรมชาติถ้าสมมุติแห้งแล้วแก้วสามารถกลับมาใช้ได้อีกนะเนื่องจากบล็อกวันนี้สูงมากต้องใช้แก้ว up level นะคะวันนี้เราจะมาลองเทน้ำยาโดยที่เราไม่ต้องดูดสลิงมาเนาะมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.
นี่นะคะตรงนี้สำคัญมากเวลาเราเทน้ำยาไปแล้วน้ำยาจะหกข้างๆขวดนะคะเดี๋ยวเช็ดให้ดูเราต้องใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดเขาให้สะอาดเลยนะคะให้เหมือนไม่มีอะไรหยดอยู่ตรงปากขวดเด็ดขาดน้ำยาทั้งสองตัวจะสามารถปิดตัวเองลงได้เหมือนกาวเลยนะคะแต่เป็นชนิดที่เป็นกาวตาช้างกันเลยทีเดียวเชียวน้องไม่สามารถเปิดใช้ได้อีกนะคะเป็นหลายคนแล้วค่ะพี่ภาเน้นย้ำก็เลยคิดว่าต้องเน้นย้ำทุกคลิปนะนี่นะคะห้ามมีรอยใดๆทั้งสิ้นแล้วถึงจะปิดฝาลงไป ปิดเลยนะคะ แต่ถ้ามีน้ำยาหยดนิดนึงแล้วเราปิดฝาลงไปก็เท่ากับเราไปปิดขวดนั่นเองแต่ถ้าเราปิดขวดไปแล้ววิธีแก้ก็คือเจาะตรงนี้เลยนะคะพี่ภาใช้กรรไกรเจาะอย่างนี้เลยเนาะโหบอกละเอียดมากค่ะคลิปนี้
Pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald
ใส่แล้วให้เราใส่สีลงไปเลย วันนี้เราใส่สีสองอันนะคะ ให้เป็นสีขี้นะคะ
With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
สีเป็นเม็ดเม็ดก็เหมือนขี้ท้องเสียเลยอะเจ นี่นะแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เทลงบล็อกพอเทลงบล็อกเนี่ยทิ้งเอาไว้ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วกลับมาดูว่าขี้จะเป็นขี้จริงไหม แค่นั้นเองง่ายๆชิวๆลองเทเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูมุมสูงนิดนึงมาแววอะมุมสูงมาแววโอเคไม่ค่อยมุมนี้เท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยถนัดนะคะเราเทให้เป็นเส้นเล็กๆเขาก็จะไม่ค่อยเป็นฟองเท่าไหร่นะคะ โอ้โหความรู้สึก ใช่เลยคือคนนี้เลยที่ใจต้องการประมาณนี้เลยใช่เลยต้องเสียขนาดนี้ต้องท้องเสียขนาดนั้น เพลงอะไรอะพี่ภาทุกอย่างกำลังดี ท้องเสียใช่เลยโอเคนะคะตอนนี้เราหยอดขี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอให้ขี้แข็งกันค่ะ อีกสี่ชั่วโมงนะคะแต่จริงๆแล้วพี่ภาจะทิ้งไว้ทั้งคืนเลยแล้วพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันเด้อ มีฟองอากาศอย่างนี้ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าไม่มีปืนเป่าไปเช็คก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าแบบนี้แหละเอาหลอดเป่าก็ได้นะได้ทุกวิถีทางให้ฟองก็หายไปเนาะโอเค
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ว้าวในที่สุดขี้ของเราก็เป็นขี้จริงๆนะคะดูเลยนะไม่มีการตัดต่อเสียแต่อย่างใดขี้ที่เห็นนี่ก็เป็นขี้จริงๆไม่ใช่ขี้ปลอม <laughs> ก็อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมมากดเท้าตรงนี้ต้องเป็นแมวสักตัวหนึ่งแน่ๆไม่มีทางที่จะล้นทะลักออกมาอย่างนี้ได้ถ้าไม่มีใครไปโดนเพราะฉะนั้นต้องมีใครสักคนไปโดนโต๊ะหรือไปโดนแม่พิมพ์อย่างแน่นอนเราจะแกะขี้ออกมาดูกันเลยนะคะนี่รอแกะพร้อมกันเลยนะไม่แกะก็อื้อหือกลิ่นมาเลยอ่ะ กลิ่นมามากเลยนะ <laughs> กลิ่นมามากคล้ายๆกลิ่นมาม่านะคะไม่เป็นไรนะคะเราสามารถใช้กรรไกรแทะเล็มตรงนี้ได้เลยค่ะเราลองหมุนขี้เราลองหมุนขี้ดูนะคะอือหือเหม็นมากเลยค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here, a there, a
ทาดา ในที่สุดเราก็ได้ขี้มาแล้วนะคะเราสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้เลยก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาไปแกล้ง สองคนนั้นดู
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O.
ไม่เก็บขี้แมวให้ก่อนอันเนี้ยใครขี้ก้อนเบ้อเร่อเลยมานั่งลงนั่งลง
คนว่าใครแอบ
เออ
ใครแอบ
หืมมันต้องกบก่อนไหมเกด
อืมไม่ต้องก็ได้
โอ๊ตโอ๊ตมานี่ก่อน มาเก็บขี้แมวก่อนพี่ชายเล็กขี้มั้งเอากบก่อนโอ๊ตกบก่อนนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
กบก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นมาก
MacDonald had
อันนี้คุกกับทรายแมวมา
เห็นมาจนเยอะแล้ว อย่ามาหลอก
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับก้อนขี้ของเรานะคะแล้วก็เอาไปแกล้ง ไปแกล้งเขาไปทั่วมันมีความสุขอย่างนี้พี่ภา อันนี้เราไม่ได้ใส่กลิ่นเข้าไปนะคะเราสามารถเอามาถูหน้าได้ ใครจะเอาขี้ถูหน้าแล้วพี่ภาแค่คิดก็สยองแล้วค่ะเพราะเมื่อกี้เอาไปล้างน้ำมาก็ออกจะแฉะๆนิดนึงเพราะว่าเอาไปคลุกกับทรายแมวมานะก็เหมือนจริงๆนะพอไปวางกับทรายแมวนี่ใช้ได้เลยอ่ะอ๋อ ถ้าน้องๆคนไหนอยากเห็นสกุชชี่ขี้นะคะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old